สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ กรณีของตากใบเนี่ยหลายคนไม่รู้นะครับเพราะมันผ่านมา 20 ปีแล้ว ก็ตอนนี้ก็มีคนออกมารุมด่ารุมโจมตีนายกอิ้ง รุมโจมตีรัฐบาล ที่ไม่ได้รับผิดชอบกรณีนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะครับกรณีตากใบ ก็คือเรื่องแรกเลยนะครับเกิดขึ้นในสมัย นายกทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ก็มี โจร กลุ่มมุสลิมติดอาวุธโจมตี กองทัพ โจมตีฐานที่ตั้งของกองทัพ โจมตีมาแล้วก็ทำให้ นายกทักษิณประกาศเป็นกฎประกาศกฎอัยการศึก3จังหวัด ก็คือนราธิวาส ปัตตานี แล้วก็น่าจะเป็น ยะลาหรือเปล่า นะครับ3จังหวัด ยะลา แล้วก็มีการจับกลุ่ม ผู้รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน6คน ก็โทษฐานรู้เห็นเป็นใจ กับกลุ่มโจรมุสลิมติดอาวุธ จริงๆเขาเรียกว่าโจรแขกนะแต่จริง คือ มุสลิมติดอาวุธอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าในภาคใต้มันมีโจรจีนกับโจรแขก ก็ตำนอง คราวนี้ครับพอจับกุม6คนนี้ก็เกิดมีการประท้วงการเดินขบวนการเรียกร้องให้ปล่อย คน6คนนี้ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นมันเป็นอย่างนี้ มันมีแค่นี้เอง แล้วไงต่อครับก็มีคนที่มาร่วมชุมนุม ประมาณ1,000 กว่าคน ตัวเลขกลมๆก็คือ 1,300 คน แล้วก็มีการสลายการชุมนุมเสร็จปุ๊บก็จับขึ้นรถ เพื่อที่จะขนไปที่ค่ายที่จังหวัดปัตตานีค่ายอะไรไม่ต้องไปรู้มาหรอกนะ ในระหว่างขนย้ายนั้น บางกระแสก็บอกว่ามีคนตาย78บางกระแสก็บอก79บางกระแสก็บอก85แต่สรุปเรียบร้อยแล้วก็คือ78คน ที่ตายบนรถบรรทุกของทหาร ก็คือ สืบสวนสอบสวนมาแล้วก็คือว่าขาดหายใจไม่ออกขาดอากาศหายใจแออัดร้อนเพราะว่าเดินทางบนรถนะ6ชั่วโมง พอไปถึงค่ายที่ปัตตานีแล้วถึงรู้ว่ามีคนตายไงไอ้คนขับแม่งก็ขับไปขับไปขับไป6ชั่วโมงอ่ะกระแทกไปอะไรไปหายใจไม่ออกอะไรไม่ออกตายกันไปหมดเลยเป็นภาพที่สลดใจจริงๆนะครับผม แล้วอย่างไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็คือ ก็มีการ จัดการ เกี่ยวกับกรณีตากใบตากใบนี่อยู่จังหวัดนราธิวาสนะคืออำเภอตากใบ จัดการมาแล้วมีคดีความมาแล้ว4 คดีด้วยกันนะครับไม่ใช่เพิ่งมาคดีตอนนี้นะ4 คดีคือเรื่องแรกก็คือมันมีการนำการชุมนุม ที่เป็นแกนนำในการชุมนุมแกนนำของไอ้ 1,300 คนเนี่ย ก็มีคดีอาญาก็ทางรัฐบาลแจ้งจับ ปรากฏว่าหลังจากรัฐบาลคุณทักษิณเสร็จมาก็มาเป็นรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ เป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ยุติการดำเนินคดีกับแกนนำเหล่านี้ ยุติเพื่อให้มันคลี่คลายคือไม่เอาเรื่อง คดีแรกก็จบไปละคดีที่สองก็คือญาติโกโหติกาผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย ก็ฟ้องแพ่งกับกองทัพ เป็นคดีอาญาฟ้องแพ่งไปเสร็จปุ๊บก็มีการไกล่เกลี่ยกัน จนทางกองทัพก็จ่ายเงินให้กับผู้ที่สูญเสียไปทั้งหมดคือเรียบร้อยแล้วยอมแล้ว ญาติผู้เสียชีวิตก็ยอมกองทัพก็ยอมจ่าย นะก็นั่นเป็นคดีที่สองอันนั้นเป็นคดีแพ่ง ส่วนคดีที่สามก็คือหาคนผิด มาลงโทษ ก็คือ ไม่ใช่คนผิดที่ทำให้คนตาย78คนนะคนผิดที่ คนตาย7คนเอาใช่แล้วครับ78บวก7ก็เป็น85ตาย7คนในตอนที่ปะทะกัน ตอนที่อยู่ 1,300 คนปะทะกัน ก็หาคนผิดมาลงโทษแต่ปรากฏว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง ไม่รู้กระสุนออกมาจากไหนเพราะว่าคนพันกว่าคนนะครับ ก็เลย จบไปคดีนี้ก็หาคนมาลงโทษไม่ได้ คดีที่4ก็คือสืบข้อเท็จจริงที่78คนที่เสียชีวิต ก็รู้แล้วครับขาดหายใจขาดหายใจหายใจร้อนแออัดอะไรบ้าง ก็เสียชีวิต แล้วยังไงต่อ แล้วก็ต้องหาคนผิด มาลงโทษปรากฏว่าหาคนผิดไม่ได้ครับไม่รู้ใครสั่งการใครเป็นคนอะไรไปไม่รู้เรื่องก็เลยไม่ได้เรื่อง ก็หาคนผิดมาลงโทษไม่ได้ ก็เท่านั้นแหละครับ เรื่องมันก็เป็นอยู่นั้นแล้วทำไมเกิดเหตุการณ์ตากใบขึ้นอีกในครั้งนี้ ก็คือว่ามีกลุ่ม NGO แล้วก็ ไปยุยง ไม่ใช่ยุยงนี่เขาเรียกว่าอะไรไปคุยกับ ญาติผู้เสียชีวิตน่ะ ให้ มาดำเนินคดี ก็เลย ไปดำเนินคดีไปแจ้งความ วันที่ ในเดือนพฤศจิกาในเดือนเมษายน 2567 เนี่ย ก็เมษาก็เหลืออีก 6 เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาเหลือ 6 เดือนวันที่ 25 ตุลาคมเนี่ยจะหมดอายุความ 20 ปี ก็ไปแจ้งความไปร้องเรียนในเดือนเมษานั้น ที่ผ่านมา ปรากฏว่า ก็ทำการสืบสวนสอบสวนตามกระบวนการตามกฎหมายก็เลยมี หมายจับ แล้วก็หมายเรียก คือหมายจับจับไปหมดทั้ง6คนหมายเรียกก็คนหนึ่ง เพราะว่าเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ก็คือพลโทพิสาร วัฒนวงศ์คีรีซึ่งตอนนั้นท่านเป็นแม่ทัพภาคที่ 4การมาแจ้งความตอนนี้มาเหลืออีกเวลาอีกไม่นานและเพิ่งจะมีหมายมาเมื่อแป๊บเดียวนี่ครับเพราะว่าการสอบสวนมันก็ยาวนะไม่ใช่ว่าเดือนเมษาแล้ว เมษาพฤษภาได้เลยยาวมาถึงตุลาเนี่ยครับกว่าจะมีหมายจับกว่าจะมีหมายเรียกและใครจะไปอยู่ ให้จับล่ะครับ
กูไม่สนว่าใครจะโกรธจะเกลียดที่กูสั่งคือจะทำในสิ่งที่กูรัก กูไม่สนว่าใครจะด่าจะว่าที่กู
ก็หนีเลย หนีไปแป๊บเดียวพอวันที่ 26 ตุลาคมค่อยปรากฏกาย ก็เอาให้เนียนเนียนนิ่งๆก็คือสัก สิ้นเดือนค่อยมาปรากฏกาย พลโทพิสารลาไปรักษาตัวที่ต่างประเทศลาก่อนแล้ว แล้วคนก็มาโจมตี นายกอิงมาโจมตีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพลโทพิสารนี่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคเพื่อไทยครับ ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงก็พรรคเพื่อไทยก็เตรียมการกำลังจะทำไม่ทำไม่ทำคือจะต้องขับออกไหมหรือจะยังไงบ้างอะไรบ้างปรากฏว่าพลโทพิสารลาออก จากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วก็เท่ากับสส ก็จบไป คนที่เป็นสสต่อจากพลโทพิสารก็ขยับขึ้นมา เป็นสสแทน นั่นแหละ เรื่องมันก็มีอยู่เท่านั้น คราวนี้ คนก็โจมตี ว่าทำไมไม่รับผิดชอบหาเหวอะไรเลยทำไมอย่างนี้ทำไมปล่อยให้สสปล่อยให้พลโทพิสารหนีไปได้ต้องนู่นนี่นู่นนี่ก็โจมตีนายกอิงโจมตีพรรคเพื่อไทย ผมจะบอกให้ครับหน้าที่นี้มันไม่ใช่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่ไปตามจับผู้ร้าย ไม่ได้หน้าที่ของรัฐบาล แต่นายกรัฐมนตรีก็ต้องสั่งการผบ.ตร.คนใหม่ ให้ไปจับผู้ร้ายให้ได้ พลตำรวจเอกกิติรัตน์ ก็ทำได้แค่สั่งการนะครับ นายกก็ได้แค่สั่งการ ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจผบ.ก็ต้องโชว์ฝีไม้ลายมือแล้วจะไปโชว์ฝีไม้ลายมือส้นตีนอะไรนะเขาอยู่ต่างประเทศอะ และนี่เดี๋ยวก็ใกล้หมดอายุความแล้วเนี่ย จะไปจับตรงใดได้อะ ฮะ จะเป็นผู้ร้ายข้ามแดนจะอะไรกว่าจะทำหนังสือไปหนังสือมาก็หมดเวลาแล้วครับ แล้วก็อีก7คนก็น่าจะหนีนะอีก6คนก็น่าจะหนีนะ จะอยู่ทำไมครับก็หนีไปตั้งหลักก่อนอยู่ไปเอาใหม่เพราะว่าถึงโดนจับมาก็ยังไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินอย่างไรเพราะมันเป็นข้อหาที่หนักหน่วงมากคือข้อหาฆ่า ข้อหาฆ่านะ ข้อหาฆ่าคน7คนนี้ มีข้อหาฆ่ากับข้อหาพยายามฆ่า มันหนักมาก นั่นแหละเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะว่าจะให้นายกอิงไปจับพลโทพิสารผมว่าถ้าไปเจอตัวโตนะนายกอิงสู้พลโทพิสารไม่ได้หรอกแม้เขาจะอายุ60กว่านะ ต่อยกันก็สู้ไม่ได้เพราะนายกอิงตัวเล็กนะตัวเตี้ยนิดเดียว คงจะไปจับไม่ได้หรอก ก็ต้องให้ผบ.ตร.นะ เพราะในเรื่องนี้ มันก็ เป็นเรื่องที่เอาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึงผมข้ามไป ไอ้ตอนที่ ข้ามไปคดีที่4 คดีที่4ที่คนเสียชีวิต78คน ก็เลยมาถึงรัฐบาล คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านก็ สั่งการให้จ่ายเงินเยียวยาไป78คนเนี่ยเยียวยาไป78คน อีก7คนไม่รู้ด้วยหรือเปล่านะ ที่เสียชีวิตตอนชุมนุมเยียวยาไปรัฐบาลก็จ่ายเงินให้ไปคนละ7ล้านบาท คือญาติผู้เสียชีวิตได้จากรัฐบาลยิ่งลักษณ์คนละ7ล้านแล้วก็ได้กับกองทัพก็เยียวยาไป ก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือต้องหาคนผิดมาลงโทษเท่านั้นเองไม่ได้เกี่ยว กับการเยียวยาไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแล้วทั้งสิ้นนะครับผม นั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ และมันเป็นความบกพร่อง ของชุดที่จับกุมชุดที่ขนขึ้นรถ นะก็ต้องระวังแล้วผมว่าไอ้คนขับรถไอ้คนสั่งการคนอะไรมันคงนอนไม่หลับหรอกทำให้คน78คนตาย ชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไงวะภาพแม่งจะร้อนมาตลอดเวลา เอาครับคราวนี้ก็จะมาดูซิว่า จะเป็นยังไงกับคดีตากใบแต่ผมคิดว่า ก็คงหมดอายุความก็คงจัดการใครไม่ได้สักคนหนึ่งถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ไม่น่าจะมาโจมตีนายกอิง ในกรณี ตากใบ ในครั้งนี้ครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับตอนนี้ผมทำกองทุนอิสรพลนะครับดูแล คนยากไร้แล้วก็หมาจรจัดขอบคุณนะครับคนที่บูชาของบูชาพระซื้อของมาขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับผมมีองค์พญาครุฑนะครับซึ่งให้บูชาสวยกิฟเลย290 บาทนะครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้ และ หมาจรจัดผมจะพูดซ้ำสองคนทำไมวะ นะ ช่วยกันบูชาแต่องค์พญาครุฑมีไม่ได้เยอะนะครับไม่ต้องสั่งมาเป็นร้อยนะครับมีไม่เยอะ ถ้าเป็นนางพญาสยามนะมีเยอะ ครับผมกดติดตามให้ด้วยนะกดติดตามแล้วก็ช่วยซื้อของด้วย หนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับอันนี้กระถางกันตัดผมก็จะโฆษณาทุกวันเลยเพราะผมต้องการให้โกอินเตอร์ให้ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีง่ายๆนะครับในการทำแบบนี้ใช้เวลา3 ชั่วโมงอ่ะมันเป็นงาน handmade อ่ะแล้วมันเป็นงาน freehand ด้วยอ่ะ freehand handmade มันเป็นงานศิลปะมันเป็นงาน handmade แล้วมันก็เป็นงาน freehand โคตรสวยเลยครับขายใบละ290 บาท ต่อไปนะครับถ้าโกอินเตอร์ได้ผมขายใบละ990 บาท แน่นอนนะครับผมช่วยซื้อกันด้วยซื้อใบ2ใบ3ใบ5ใบ10ใบก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งครับเงินก็ไปเป็นกำลังใจให้คนทำและส่วนหนึ่งก็เข้าช่องกริชโพสต์ชาแนลเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปสู้คดีหรือคดีหนึ่งครับของสวสมชายแสวงการที่ศาลอาญารัชดาในวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากมากขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมสุดท้ายอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าการกระทำในปัจจุบันเนี่ย มันส่งผลถึงอนาคต การกระทำในอดีตมันส่งผลถึงปัจจุบัน นะพูดแล้วก็งง มันกลับกันการกระทำในอดีตมันส่งผลถึงปัจจุบันเราก็ต้องรับผิดชอบ สิ่งที่เราทำในอดีต ใช่ไหมแต่การกระทำในปัจจุบันมันก็จะส่งผลในอนาคต ถ้าเราวางแผนดีๆเราทำดีๆอนาคตมันก็จะดีนะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวายเท่าไหร่นะครับขอบคุณครับขอให้มีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี